LightFury สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุยกันสักหน่อยนะครับ ก็คือว่าผมจะทำช่อง YouTube ช่องที่สองเพิ่มนะครับ จะเรียกว่าช่องรองหรือช่องที่สองก็ได้นะ จริงๆ คือมี plan อยากจะทำมาอยู่ตลอดนะครับ แต่ก็มีความขี้เกียจหน่อยนะครับ บางคนอาจจะรู้สึกว่า โอ้ ก็ไลฟ์เยอะนะแต่ละวัน แล้วก็ลงคลิปนู่นนี่นู่น ยังถือว่าขี้เกียจเหรอ ใช่ ผมขี้เกียจมากครับ ผมเป็นคนที่ขี้เกียจมาก แต่ต้องสู้กับความขี้เกียจในทุกวันขยัน เพื่อเอาให้ตัวเองเค้นออกมาทำงานเนี่ยนะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเวลานะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ถ้าทำงานเยอะเกินไปแล้วก็จะไม่ทำเพิ่มนะครับ พยายามพักผ่อน พยายามจะ work life balance ถึงแม้มันจะไม่ค่อยจะ balance สักเท่าไหร่ในบางครั้งก็ทำงานเยอะไป บางครั้งก็เล่นเกมเยอะไปนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับทำเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะทำงานแบบไม่รู้จบแทน มันจะอยากทำงานทำงานคิดคอนเทนต์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วบางทีมันก็ถ้ามากเกินไปมันก็จะ overload ประสิทธิภาพมันจะ drop ลงนะครับ ก็ถ้าใครเคยฟังไลฟ์ผมใน Twitch เนี่ย ผมน่าจะเคยพูดเรื่องนี้มาประมาณครึ่งปีแล้วว่าอยากจะทำแต่ว่ามาตัดสินใจจริงๆได้เนี่ย ก็เมื่อช่วงที่เพิ่งไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับ คือจริงๆแล้วอยากจะรวมทุกๆอย่างทุกๆคอนเทนต์เอาไว้ในช่องช่องเดียวกันนะครับ แต่ว่าด้วยอัลกอริทึมของ YouTube ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าว่ามันมันเพราะอะไรอะไรไงนะครับทำให้ผมเนี่ย plan ว่าหลังจากนี้ช่อง LightFury LF ช่องนี้นะครับ จะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ Dota ทู อย่างเดียว เพราะเอาแค่ที่ผมพากย์แล้วก็ลงย้อนหลังแล้วก็มีพวกคอนเทนต์อื่นๆอีกเนี่ย คลิปมันก็เต็มช่องจนต่อให้ทำอะไรอย่างอื่นมาเนี่ย มันก็จะโดนเบียดแล้วก็โดนกลบไปแทนนะครับ ลองคิดภาพตามว่าคอนเทนต์ที่อุตส่าห์ไปถ่ายข้างนอกมากว่าจะตัดต่อกว่าจะลงคลิปได้นะครับ มี airtime แค่ไม่กี่ไม่กี่วันแค่นิดเดียว แล้วก็จะโดนคลิปพากย์ย้อนหลังเนี่ยโถมกลบไป ผมก็เลยว่าแบ่งช่องดีกว่านะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องคอนเทนต์ Dota ทู ล้วนๆเลยนะครับ คลิปพากย์ย้อนหลังต่างๆ ก็ยังลงต่อไปนะครับ ต่อให้อนาคตเนี่ยเกมจะตายไป มันจะเป็นประวัติศาสตร์ความทรงจำที่ทำให้คนเนี่ยย้อนกลับมาดูได้เสมอนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าปีไหนนะ หรือผมจะเลิกพากย์ก่อนเกมมันตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่คิดว่าจะทำไปอีกนานนะครับ เพราะว่า passion ในอาชีพมันยังมีอยู่ แล้วก็ผมทำงานเนี้ยมาก่อนจะมาทำช่องนี้ซะอีกนะครับ แต่เรื่องของการเติบโตเนี่ยผมรู้ดีผ่านสถิติหลังบ้านที่ผมแบบเช็คข้อมูลแล้วก็ดูอยู่ตลอดนะครับว่าเทรนด์ Dota เนี่ยมันจะทรงๆแบบนี้แหละ ก็คือถามว่ามันเติบโตขึ้นไหมมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะครับ มันไม่ได้ peak หรือว่าโตแบบก้าวกระโดดอีกละ ผมถือว่าโชคดีนะที่ Dota เนี่ยมันยังเป็น e-sport ที่มีคนพอดูบ้างนะครับ แม้จะไม่เท่ากับ e-sport เกมมันดังในเมืองไทย แต่ก็ไม่ได้น้อยเกินไปจนไม่มีกิน เพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยตอนที่มาทำช่องนี้แรกๆเนี่ยผมก็พากย์มาทั้งหมด สาม เกมมี Hero of the Storm ซึ่งเจ๊งไปแล้ว e-sport ของ Hero of the Storm พากย์ Hearthstone ด้วยนะครับ ก็ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะทำอะไร สุดท้ายมาจบที่ Dota ซึ่งก็ทำอยู่แล้วเหมือนกันในตอนนั้น เห็นไหมสุดท้ายแล้วก็คือ Dota มันเป็น e-sport ที่ที่ดีที่สุด ถ้าเทียบกับสามเกมที่ผมพูดอ่ะ ก็ถือว่าเออมาถูกทางเลือกถูกนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่มีทางจะหากินได้นะครับ อย่างเช่นแบบพวกเคสเกม fighting อะไรเงี้ย คุณจะเห็นใช่ไหมว่ามันมันยากกว่าเยอะนะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมด้วยนะครับ ผมก็เคยแซวๆกับลาก่อยเอาไว้นะ ว่าถ้าช่องลาก่อยเนี่ยไม่ถึง สองแสน sub ผมก็คงไม่ถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมของ Dota ทู ในประเทศไทยนะครับ มันทำรายได้ให้กับผมนะ แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะคาดหวังให้มันโตแบบพุ่งแรงได้อีกต่อไปนะครับ ดังนั้นก็เลยจะเปิดช่องที่สองขึ้นมาครับ ชื่อช่องว่า lifefury by lightfury ก็แบบเล่นคำนิดนึงนะครับ แล้วก็เป็นชื่อที่คนดูส่วนใหญ่เนี่ยโหวตให้ มีความล้อล้อชื่อผมนิดนึงด้วย คือบางคนเนี่ยเขาไม่เห็นชื่อเต็มผมนะ บางคนเขาฟังเนี่ยเขาก็ฟังเป็น lifefury ก็มีนะ เออ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ ที่ผมพูดพูดไปเนี่ย ก็เลยเออชื่อนี้ก็ได้นะครับ โดยช่องที่สองเนี้ยจะทำเป็นคอนเทนต์ทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกับ Dota เลยนะครับ เป้าหมายผมตอนนี้คงไม่ใช่เรื่องทำช่องมาเพื่อหาเงิน เพราะว่ามันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นผมพูดเลยในฐานะยูทูบเบอร์นะ เออ ก็เลยอยากจะทำให้มันเป็นลักษณะประมาณว่าเหมือนงานอดิเรกไปด้วยก็คือผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ขนาดที่แบบว่าจะต้องลงล็อกว่าจะต้องมีทุกๆอาทิตย์หรือว่าจะต้องมีในทุกๆวันนั้นวันนี้อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วที่คิดว่าจะเริ่มทำเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยแต่ก่อนเป็นคนที่ชอบทำอะไรเนี่ยจะทำอะไรก็คือคิดเยอะอยากได้ความ perfect ออกมาดูดี ผิดพลาดน้อยๆหรือน้อยที่สุด แต่ว่าตั้งแต่มาทำงานวงการเนี่ยงานวงการพากย์เนี่ยคือบางอย่างมันก็เรียนรู้จากความผิดพลาดนั่นแหละเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับก็คือลุยเลยลุยเลยจะได้รู้ปัญหาแล้วเดี๋ยวก็จะได้กลับมาปรับแก้นะครับก็เลยคิดว่าจะทำไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพราะเราไม่ได้เป็นทีมงานบริษัทอะไรที่แบบเป็นทางการอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ลุยแบบมือสมัครเล่นเนี่ยแหละนะครับช่องสองนี้ผมก็อยากจะขายความเป็นตัวผมที่ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับก็เหมือนกับตอนพากย์นั่นแหละเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะขายความเป็นตัวเองได้มาถึงจุดนี้ได้นะครับแล้วก็ช่องรองเนี่ยอย่างที่บอกใช่ไหมขายความเป็นผมที่มันนอกเหนือจากการพากย์มันนอกเหนือจากการทำงานอยากจะทำไว้เป็นบันทึกความทรงจำของตัวเองด้วยนะครับแบบประสบการณ์ความสุขความประทับใจในการเล่นเกมฉากหลังของการทำงานการเดินทางท่องเที่ยวของผมอะไรอย่างนี้นะครับก็มีอะไรก็จะมาแชร์มาเล่าสู่กันฟังในช่องนี้ไม่อยากจะจำกัดตัวเองไว้ว่าจะต้องเป็นช่อง vlog เพราะตอนแรกคิดตอนต้นปีว่าเออจะทำเป็นช่อง vlog แต่แบบสุดท้ายปัญหาของผมก็คือผมไม่ได้มีเวลาออกไปถ่ายคอนเทนต์เยอะขนาดนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยช่องนี้มันก็จะอิสระมากๆอย่างที่บอกบอกอย่างบอกที่บอกไปคือแบบมันกว้างจริงๆนะครับ ทำช่องสองนี้ก็ต้องมีลงทุนนิดนึงแหละนะครับแต่ก็คิดว่าณตอนนี้ผมค่อนข้างอยู่ตัวระดับหนึ่งแล้วก็เลยกล้าที่จะลองทำอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ถ้ายังไงก็ใครอยากเห็นผมทำอะไรนะครับในช่องรองอยากรู้จักผมมากขึ้นเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์คอนเทนต์ที่อยากให้ผมลองทำไว้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ ก็ช่อง LightFury ครับผมช่องนี้ ก็ทำมาเกือบเกือบห้าปีแล้วนะครับแต่จริงๆผมก็พากมาเกือบเกือบเก้าปีแล้วครับ เพิ่งจะมารู้ตัวว่านอกจากการพยายามพากให้ดีเนี่ยแต่ถ้าทำให้ คนเนี่ยไม่มารู้จักเพิ่มเลยเนี่ยมันก็อยู่แค่ตรงนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ณตอนนั้นที่ผมออกมาทำ YouTube เนี่ยก็คือแบบ ด้วยสถานการณ์ที่มันถูกบีบให้จนมุมมาก สุดๆเลยออกมาทำ ก็เลยทำให้มีทุกวันนี้ได้นะครับแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยแล้วก็พวกคุณทุกคน ได้มาเจอกันนะครับ ขอบคุณทุกคนคนดูทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนช่องเรามาตลอดเกือบเกือบห้าปีนี้นะครับผมแล้วก็ น้องตัดต่อซึ่งตอนนี้มีทั้งหมดสองคนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นทีมงานของช่องเรามีทั้งหมดผมรวมกันน้องตัดต่ออีกสองคนเป็นสามคน ก็ขอบคุณมากครับที่ สนับสนุนพวกเราเพราะว่าคุณสนับสนุนรับชมคอนเทนต์ของช่องเราเราก็เลยมีงานมีอาชีพ ให้ได้ทำกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ขอบคุณ Twitch Subscriber ทุกท่านด้วยนะครับนายทุนประจำช่องทั้งหลายนะครับแล้วก็รวมถึงคนที่สมัครสมาชิกใน YouTube ที่ผมเองก็ไม่ค่อยจะได้ทำอะไรให้เป็นพิเศษนะครับแต่ก็ยังกดสมัครสมาชิกอยู่ตลอดสนับสนุนมาตลอดนะครับรวมถึงนายทุน Super Thanks ทุกคนด้วยครับผม ก็ ผม อาจจะดูไม่ได้พูดธรรมชาติสักเท่าไหร่นะเพราะผม based on script นิดนึงที่ based on script เพราะว่าถ้าคุณเป็นพวกชอบดู live stream ผมคุณจะรู้ว่าผมเป็นคนที่พูดมากๆผมเป็นคนที่พูดไหลลื่นแล้วก็เรื่อยเปื่อยสุดๆถ้าไม่ based on script คลิป ประกาศสั้นๆนี้จะยาวได้ถึง สามสิบถึงสี่สิบ นาที นะครับแล้วมันก็จะมั่วซั่วมากๆด้วยดังนั้นก็เลยแบบว่า based on script นิดนึง ก็ใครมาดูตั้งแต่ช่วงไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะครับถ้าคุณไม่ให้โอกาสผมในวันนั้นเปิดเข้ามาฟังช่องนี้ก็คงไม่ได้มาถึงขนาดนี้ครับ ผมไม่เคยสูญเสียความมั่นใจเลยนะตั้งแต่มาทำช่องนี้ในอดีตเนี่ยผมอาจจะมีความไม่มั่นใจ เพราะว่าส่วนมากแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าความมั่นใจของเรามันก็สะท้อนออกมาตาม ถ้าเราไปร้านอาหารนะนะก็คือถ้าลูกค้าเยอะมันก็รู้สึกแบบ เรามั่นใจใช่ไหมในร้านอาหารของเรา มันก็เหมือนกับสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์เช่นเดียวกันนะครับ มันไม่รู้หรอกว่าสไตล์ของเราเนี่ยมันดีไหมเราไม่อาจทำให้ทุกคนเนี่ยมาชอบสไตล์ของเราได้ คนเราเนี่ยมันชอบกันคนละรสชาติกันได้เป็นเรื่องปกตินะครับแต่อย่างน้อยๆเนี่ยจากยอดต่างๆของช่องผมว่าช่องเราเนี่ยก็อร่อยพอตัวนะ เออ ขายดีอยู่นะครับ ผมก็เริ่มจากการทำทุกอย่างคนเดียวนะครับแล้วก็ขยับขยายไปเรื่อยๆเท่าที่จะไหวแต่ว่า เราจะไม่หยุดอยู่เฉยๆนะครับเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับหลายๆคนก็อาจจะได้เห็นคอนเทนต์ที่ มากขึ้นในช่องเราที่ผ่านมาแบบลองทำนู่นลองทำนี่ลองทำนั่นนะครับเพราะว่าเรามีน้องตัดต่อให้ได้ลองด้วยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคนดูชอบหรือไม่ชอบนะ ก็บางอย่างก็อาจจะแบบทำมาสักพักหนึ่งแล้วก็ถูกตัดออกไป เพราะว่า ชอบไม่ชอบมันอยู่ที่ยอดคนดูด้วยนะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความ ชอบในผลงานนั้นๆว่าเออมันชอบ ดูจริงๆหรือเปล่าบางทีผมคิดเองผมอยากจะทำแต่ถ้าคนดูไม่ได้อยากจะแบบอยากจะดูขนาดนั้นเนี่ย มันก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะมันก็ไม่ควรจะไปต่อเหมือนกันเพราะมันก็ลงทุนนะทั้งเวลาทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้ายังไงก็ขอฝากช่องที่สองไว้ด้วยนะครับ คอนเทนต์อย่างที่บอกไปว่าคงไม่ได้ลงทีๆหรอกนะเพราะว่าคอนเทนต์มันลงคนละประเภทกันนะครับแต่ก็จะพยายามลงให้ได้เรื่อยๆมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับแต่จะขอเริ่มจากความเป็น ก่อนเผื่อไม่รู้ไองานภาคที่ผมทำอยู่ทุกวันเนี้ยมันก็เริ่มจากการเป็นงาน direct เหมือนกันครับ แล้วมันจับพลัดจับผลูจนมาเป็นอาชีพได้ นะครับ ถ้าช่องรองช่องที่สองเนี่ยโตไป แล้วหาเงินได้เนี่ยก็ดีไปนะครับเพราะว่าเป้าหมายการหาเงินของผมเนี่ยยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกๆการสนับสนุน ที่ได้รับจากทุกคนไม่มากก็น้อยครับขอบคุณทุกคนจริงๆแล้วเจอกันเพิ่มอีกช่องทางหนึ่งช่องที่สอง LightFury by lightfury ครับ ขอบคุณมากครับ